หุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ พี่เปียกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีข่าว จี ดี พี downgrade จากสภาพัฒน์มาแต่เช้านะคะ บวกกับเรื่องของโควิดที่ตัวเลขนี่ปาดเหงื่อนะคะ
เออปากเนี่ย
เออมัน มันจะต้องยังไงต่อไปดีนะคะ แล้วก็ตัวเลข จี ดี พี ที่ลดลงนี่จะมีผลต่อการปรับประมาณการ อี พี เอส growth แล้วก็เป้าดัชนีปีนี้ไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวต้องรอดูตัวตัวปรับประมาณการดัชนีตัวปรับประมาณการ อี พี เอส ของแต่ละบริษัทแต่ละบริษัทนะครับ
ค่ะ
ต้องรอเอ่อปัญหาโควิดเนี่ยเรียบร้อยก่อน คำว่าเรียบร้อยหมายความว่าตัวเลขอาจจะตอนนี้มันสองพันกว่าใช่ไหมครับพี่หมวย
ในประเทศ
ถ้าได้แถวพันต้นๆหรือไม่ต่ำกว่าพันเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณบวก
ค่ะ ในประเทศ สองพันกว่าค่ะ
แต่
ประมาณ
แต่ทำทำทำแต่จะทำให้โอกาสที่จะถ้ามันเกิดขึ้นเร็วนะครับ โอกาสปรับดัชนีโอกาสปรับกำไรก็จะไม่จะน้อยครับ
ค่ะ
แต่ถ้ายังยืนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆจนถึงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยอันนี้ปัญหาเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ภาพภาพในการปรับนะครับ ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเรายังใช้กลยุทธ์ลงแรงซื้อเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ กรอบแนวรับเซ็ตค่ะ
เมื่อ เมื่อวันพฤหัสที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันลงแรงไป หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับที่
ค่ะ
รอบนี้คิดว่าไม่ถึงครับผมให้แนวรับไว้ที่
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ
หนึ่งห้าสองศูนย์ รอบนี้ เอ่อ ลงไปน่าจะไม่ถึงแล้วนะคะ วันนั้นลงไปเทสที่ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง แป๊บเดียวแล้วดีดขึ้นเลยนะคะ
ใช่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  รอบนี้ก็ให้หนึ่งให้ให้จริงๆก็บางตัวก็เริ่มทยอยรับได้นะแต่ว่าจะรอแถวที่ห้าสองศูนย์ก็ได้เพราะว่าดูจากตัวเลขคนติดเชื้อแล้วจะเห็นต้องตามอีกสักเป็นเดือนอาทิตย์นะครับ
ค่ะ ก็ downside จากตรงนี้ไปประมาณ สิบห้า จุดนะคะ ส่วนกรอบด้านบนล่ะคะ
ประมาณนั้นครับ
เราจะมี เพดานด้านบนสูงไหมคะ
ข้างบนข้างบนก็ตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันหกร้อย ยังเป็นกรอบที่แข็งแรงครับยังข้ามไม่ได้ให้ยึดกรอบนั้นไปก่อนครับ
หนึ่ง
เพราะเวลา rebound จากตรงนี้จะ rebound ด้วยยอดติดโควิดที่ลดลงครับ
ค่ะ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ใช่ไหมคะ
จะ rebound เร็วหน่อยครับ
ค่ะ อืม คือเพราะว่ามันลงมาหลายวันมันต้อง rebound บ้างใช่ไหมคะพี่เปียก
ใช่ครับใช่ครับทีนี้ถ้า rebound พร้อมกับไอ้ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่แถวแถวพันต้นๆเนี่ยมันจะทำให้วิ่งไปหา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ได้ค่อนข้างเร็ว
ค่ะ นะคะ
เพราะนั้นเราก็รอซื้อไว้นะครับดูจังหวะซื้อเอา
ค่ะ จังหวะซื้อจะเลือกหุ้นยังไงดีคะ ตอนนี้ลงมาทุกตัวเลยค่ะ นะคะ
มันมีมันมีกลุ่มที่แข็งกว่าตลาดนะครับพี่หมวยพวกปูนอย่างพวกปิโตรเคมีครับไม่ค่อยลง
ค่ะ กลุ่มแข็งกว่าตลาด
มันจะลงก็วันที่มันเกิดการเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าชอบของปูนใหญ่ พี จี จี ซี ไอ วี แอล ใช่ไหมครับ วันไหนลบแรงๆก็ซื้อก็ทันครับเพราะตอนนี้มันไม่ค่อยลงครับโดยเฉพาะตัวหลักคือ พี ที จี ซี กับปูนใหญ่ครับ
ค่ะ ตัว พี ที ที จี ซี หน้ากระดาน หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ขอแนวรับนิดนึงนะคะ
แนวรับที่อยากได้คือหกสิบหกครับ
หกสิบหก บาทนะคะ
ครับ
ค่ะกลยุทธ์
ส่วนไอ วี แอล นะครับที่เป็นปิโตรเคมีเบอร์สองลงไปก็สี่สิบห้าบาทก็เป็นแนวรับครับ
ค่ะ กลยุทธ์การขายล่ะคะ
ขายนี่คือเอ่อมันจะเกิด rebound ครับ ดูดูดัชนีก็ได้ครับเวลาตลาด rebound ไอ้พวกนี้จะ rebound เร็วครับ
ค่ะ ตอนนี้ ไอ วี แอลอยู่
และจะ rebound ก่อนด้วยก็ขายได้เลยนะ
ค่ะ
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นี้แย่นี้ยังไม่ถึงยังไม่เกินนะครับ
ไอ วี แอล อยู่ที่แนวรับพอดีเลยค่ะพี่เปียก สี่สิบห้าบาท
ใช่ครับที่ครับที่สี่ห้าครับตรงนี้เป็นแนวรับอยู่นะครับ
ค่ะ เล่นขายแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงภาวะตลาดแบบนี้นะคะ
ก็คือสี่สิบแปดไม่เกินนะครับพี่หมวยตอนนั้นนะครับ
อืมค่ะ
สี่สิบแปดตลาดห้าสามบาทนะครับ
ค่ะ
สามสองบาทห้าสิบไปก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันตลาดมันมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เยอะมันจะมันจะผันผวนนิดนึง
ค่ะ นะคะ สิ่งที่นักลงทุนมือใหม่เข้าตลาดช่วงนี้ต้องระวังอะไรบ้างคะพี่เปียก
จริงๆคนที่เข้าตลาดช่วงลงแบบนี้จะได้เปรียบนะเพราะต้นทุนมันจะไม่แพง
ค่ะ
มือใหม่ที่ที่เข้ามาตั้งแต่ต้นปีครับตอนนี้ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆก็จะซื้อก็ลงมานิดนึงก็จะซื้อครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแก้แก้แก้ก็คือรอให้มันลงลึกๆเอาลึกๆเยอะๆหน่อยครับสามสิบสี่สิบจุดห้าสิบจุดอะไรก็ได้ถ้าไปซื้อจะปลอดภัยกว่าครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่เปียก
ครับตอนนี้อยู่บ้านเฉยๆแล้วครับไม่กล้าไปไหน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากเลยขออนุญาตอัปเดตต่อในวันจันทร์หน้านะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ พี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ อัปเดตให้กับเรานะคะ ก็ เอ่อ ยังคงมองการลงมานะคะ ของเซ็ตเนี่ย จะเป็นจังหวะของการเล่นเด้งนะคะ สำหรับหุ้นที่ค่อนข้างแข็งกว่าตลาด นั่นก็คือกลุ่มของปิโตรเคมีนั่นเอง เซ็ตจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งห้าสองศูนย์ รอบนี้น่าจะลงไปไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นการลงมาเลือกหุ้นที่แข็งกว่าตลาดจะมีหลายตัวนะคะ โดยเฉพาะตัว พี ที ที จี ซี นะคะ ที่จะมีแนวรับอยู่ที่ หกสิบหก บาท ราคาหน้ากระดาน หกสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ จังหวะการขายเด้งขึ้นไป สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขาย Take Profit รวมไปถึงตัวของ ไอ วี แอล ที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงบริเวณแนวรับพอดีเดะเลยนะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะนะคะ จังหวะการเข้าซื้อคือแนวรับ สี่สิบห้า บาท ขึ้นไปเด้งพร้อมกับ SET rebound สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ Take Profit ขายทำกำไรนะคะ เพราะว่าภาพของตลาดช่วงนี้ต้องเอ่อเรียกว่าทำกำไรในระยะสั้นนะคะ เพราะยังมีความเสี่ยงรออยู่นะคะ ส่วนกรอบของเซ็ตก็อย่างที่บอกนะคะ ค่อนข้างจะมีdownside จำกัดแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีกรอบของตัว SET Index อยู่ที่ หนึ่งสาม หนึ่งห้าสามสองศูนย์ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งห้าสามห้า บวกลบนะคะ ประมาณสัก สิบห้า จุดค่ะ หุ้นเด่นแนะนำก็อย่างที่บอกนะคะ กลุ่มแข็งกว่าตลาดปิโตรเคมี หรือว่าในกรณีที่ใครต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการลงทุนในหุ้นแม่นะคะ ก็จะมีทางเลือกในการลงทุนที่จะช่วยเพิ่มผลตอบแทน แต่ High Risk High Return ขอให้ท่านศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวของ ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นแนะนำในวันนี้นะคะ ของค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ อย่างตัว พี ที ที จี ซี นะคะ จะมีตัว พี ที ที จี ซี สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์แปด เอ ค่า Gearing ห้าจุด ห้า Sensitivity ศูนย์จุดเก้าแปด นะคะ รวมไปถึงตัวของ ไอ วี แอล ด้วยนะคะ จะมีตัว ไอ วี แอล สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์แปด เอ ค่า Gearing สี่จุดแปด Sensitivity ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะคะ ใครที่เทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้ว ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ ใครยังไม่เคยเทรด ดี ดับเบิลยู อยากจะเรียนรู้การเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ เรียนรู้เรื่องความเสี่ยง เรียนรู้เรื่องการทำกำไร เรียนรู้วิธีการลงทุนนะคะ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code รับบทวิเคราะห์ และเคล็ดลับฟรีได้เลยทางไลน์นะคะ ก็ ใครที่เทรดก็ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie สำหรับคนที่เทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม